สัปดาห์หน้าในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม จะเป็นวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางการเมืองของไทยค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับจัดกำลังพล ดูแลรักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกจราจร บริเวณพื้นที่รอบอาคารรัฐสภา พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งให้กองบัญชาการตำรวจนครบาล จัดเตรียมความพร้อมด้านกำลังพล อุปกรณ์และยานพาหนะ เพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงานในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ ซึ่งจะเป็นวันที่มีการประชุมสภา เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี และให้มีการบังคับใช้กฎหมายพรบการชุมนุมสาธารณะ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สั่งห้ามไม่ให้จัดชุมนุมในรัศมีไม่เกิน ห้าสิบ เมตร รอบรัฐสภา ตามมาตรา เจ็ด พรบการชุมนุมสาธารณะ หากจะมีการชุมนุมให้ทำหนังสือแจ้งเจ้าหน้าที่ประจำพื้นที่ล่วงหน้าก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้การชุมนุมเป็นสิทธิของประชาชนตามรัฐธรรมนูญ แต่ต้องดำเนินการภายใต้กฎหมายกำหนด อย่างไรก็ตาม สน.บางโพซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ดังกล่าว ยังไม่ได้รับหนังสือแจ้งการชุมนุม แต่ก็ได้ให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ไว้แล้ว